สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราเจอกันในเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นารโท นะครับเป็น เหรียญของภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีวัดพัฒนารามนะครับบล็อกนี้ก็คือบล็อกลูกกระเดือกนะครับนี่ ลูกกระเดือก นะครับมีลูกกระเดือกแล้วก็จะมีสายฝนเยอะแยะมากมายทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ถ้าเราสังเกตเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับรอยปั๊ม ตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับจะหนากว่า นะครับฝั่งนี้ก็จะสั้น นะครับบาง นะครับตรงนี้หนา บางรอยปิ้นของหูเหรียญก็เป็นธรรมชาตินะครับนี่ เหรียญไม่มีการบวมนะครับเหรียญไม่มีการบวม อยากให้เพื่อนๆได้รับชมดู นะครับ ถ้าเรามาดูตรงหัว ของหลวงพ่อเห็นไหมครับก็จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะส่องให้ดูอีกทีนะครับดูตรงนี้ไหมนะครับนี่เนื้อเกินตรงนี้ นะครับแล้วตรงนอหนู ก็จะมีขีดเห็นไหมครับขนาดเราไม่ส่องเราก็จะเห็นเลย ขีดคมๆนะครับรอยจีวรตรงนี้ชั้นล่างนี้อันนี้ก็จะเป็นเส้นตรงนะครับเส้นตรง ก็มีความคมชัดลึกอยู่ในตัว นะครับมาเรามาส่องดูกัน นะครับ ออกมาจีวร ผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นเส้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับ ในร่องตรงนี้นะครับในร่องของจีวรตรงนี้จะมีเส้นคู่ขีดอยู่สองเส้นนะครับนี่ในร่องตรงนี้นะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูท้ายๆนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูนอนหนูก่อน เห็นไหมครับ นอนหนูนะครับ อยากให้พี่ๆเห็นแต่ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่านั่นเห็นไหมครับมันจะมีเส้นอยู่ ยาวเส้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ยาวเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งนะครับในร่องตรงนี้ในร่องตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวนี้รายละเอียดก็เห็นไหมครับนี่ เห็นแล้วยังครับ นะครับก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ นะครับคมๆนะครับคมๆเลยคมเหมือนใบมีดเลยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ก็เส้นสายฝนนี้เราก็จะเห็นนะครับเมื่อเวลามันตกกระทบของแสงหรือ บางเหรียญก็คมชัดเลยนะครับโดยไม่ต้องตะแคงเหรียญ ก็เห็นเลย นี่นะครับรอยปิ้นของหู นี่นะครับอยากให้เพื่อนๆได้ชมทุกมิติเนาะ นี่ ดูตัวอักษรนะครับ ดูขอบตัดนะครับ ให้ดูอีกทีตรงนอหนูเนาะ นี่นะครับ ชัดได้แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับเส้นสองเส้น นะครับและจีวรเรียงกันสวยงามมากนะครับ ริ้วจีวรนี่เรียงกันสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่เจอแบบนี้ก็ สวยนะครับสวย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้เป็นรอยขีดนะครับไม่รู้รอยไปโดนอะไรมานะครับเหรียญนี้ก็คือเพิ่งเอามานะครับ นี่ความสวยงามของเหรียญนี้นะครับพศค่อนข้างจะลึก นี่นะครับสวยไหมครับ ปี05นะครับปี05นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ หอมปากหอมคอกันพอสมควรนะครับอยากให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งชัดๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าบล็อกสายฝนนะครับ บล็อกสายฝนหรือบล็อกไอ้ ลูกกระเดือกอะไรนั่นแหละนะครับแล้วแต่จะเรียกกันเนาะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ นารโทเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ